สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กร,รบรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงสำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าความล้มเหลวของตุลาการพิวัตรในประเทศไทยท่านผู้ชมครับอันที่จริงคําว่าตุลาการพิวัตรที่นํามาใช้ในประเทศไทยนั้นเป็นสิ่งที่เข้าตําราผิดฝาผิดตัวหรือจะเรียกว่าผิดปกติก็ได้มาตั้งแต่ต้นท่านผู้ชมครับ ผิดมาตั้งแต่ตอนที่มีผู้พิพากษาสารดีกาคนหนึ่งไปร่วมประชุมปรึกษาหารือกับประธานสารปกครองสูงสุดและองค์มนตรีคนหนึ่งที่บ้านของนักธุรกิจใหญ่แถวสุขุมวิทเพื่อหาทางโค่นล้มรัฐบาลพันโลโถทักษิณชินวัตรก่อนที่จะมีการรัฐประหารเมื่อวันที่19กันยายน2549ผิดเพราะฝ่ายตุลาการเป็นอำนาจอิสระและเป็นกลาง ที่ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือการแย่งชิงอำนาจกันในทางการเมืองแต่กลับทําตัวเป็นตัวจักใหญ่ในการขับเคลื่อนทางการเมืองเพื่อโค่นล้มกันโดยไม่ใช่วิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญผิดมาตั้งแต่ที่ได้มีการส่งออกข้าราชการตุลาการระดับสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิพากษาสันติกาให้ไปรับตำแหน่งในสารรัฐธรรมนูญคณะกรรมการปปชและคณะกรมกรมการการเลือกตั้ง ราวกับการขยายอาณาจักรตุลาการไปครอบครององค์กรตรวจสอบทางการเมืองผิดเพราะข้าราชการตุลาการระดับสูงเหล่านั้นมีแต่ความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์แต่เฉพาะที่เกี่ยวกับกฎหมายเอกชนหรือ private law โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายแพ่งและกฎหมายอาญามาชั่วชีวิตที่นั่งอยู่บนบันลังผู้พิพากษาสารยุติธรรมแต่ไม่เคยมีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์เกี่ยวกับกฎหมายมหาชน หรือ Public Law โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายเลือกตั้งกฎหมายพักการเมืองกฎหมายป้องกันและปราบปรามการทุจริตผิดเพราะพากันคิดว่าคนที่เป็นผู้พิพากษาสารยุติธรรมมาก่อนจะต้องเก่งทุกเรื่องผิดมาตั้งแต่ที่อดีตประธานสาลดีกาซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายตุลาการข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหลังการรัฐประหาร โดยมีฐานะเป็นเพียงแค่ลูกน้องคนหนึ่งของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายบริหารและผิดมาตั้งแต่ที่ผู้พิพากษศาสนาดีกาซึ่งเป็นข้าราชการตุลาการโอนข้ามห้วยมารับ,รบตำแหน่งประหลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นข้าราชการพลเรือนระดับสูงสุดของฝ่ายบริหารผิดเพราะทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่างได้รับแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร ซึ่งก่อการปฏิวัติโค่นล้มรัฐธรรมนูญและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนผิดเพราะประกวดกระบวนการตุลาการพิวัติควรจะต้องส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่เอาตุลาการพิวัติมาโค่นล้มทําลายระบอบประชาธิปไตยเพื่อให้พวกตนได้เข้าไปมีอานาจทางการเมืองโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งแม้แต่การฉวยโอกาสโอนผู้พิพากษามานั่งในตําแหน่งสูงสุด ของข้าราชการพลเรือนก็เช่นเดียวกันผิดมาตั้งแต่ที่ฝ่ายตุลาการยอมตนไปเป็นกลไกในการสืบทอดอำนาจและปราบปรามทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหารมิหนำซ้ำยังได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารอีกต่างหากผิดเพราะยินยอมที่จะรับผลประโยชน์ต่างตอบแทนโดยได้รับการขยายเวลากเกษียณอายุราชการของข้าราชการตุลาการ ไปจนกว่าจะอายุครบ70ปีซึ่งทำให้สารดีกาซึ่งเป็นสารสูงสุดของประเทศกลายเป็นสารที่มีจำนวนผู้พิพากษาสารดีกามากที่สุดในโลกถึงกว่าร้อยคนเข้าไปแล้วผิดมาตั้งแต่ความคิดที่จะใช้ฝ่ายตุลาการซึ่งเป็นข้าราชการประจำแขนงหนึ่งและไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงกับประชาชนเลยมาควบคุมตรวจสอบฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนผิดเพราะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ใช้คำสั่งสารล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนผิดมาตั้งแต่ความคิดและตักกะในเรื่องตุลาการพิวัตรซึ่งตามหลักแล้วต้องเป็นในลักษณะที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Look in คือมองเข้าข้างในตัวตนของตัวเองแต่กลับใช้ตรกกะแบบลุกเอาคือมองออกไปข้างนอกพูดง่ายๆคือแทนที่จะสำรวจและมองเห็นความผิดพลาดบกพร่องของตัวเอง กับจ้องจับผิดและมองเห็นแต่ความผิดพลาดของผู้อื่นและที่ร้ายคือมองนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นศัตรูของชาติหรืออาชญากรที่จะต้องควบคุมปราบปรามอย่างเอาเป็นเอาตายขณะที่มองตัวเองเป็นผู้ทรงคุณธรรมล้ำเลิศกว่าผู้อื่นและผิดในประการสุดท้ายคือเลือกเข้าข้างและอยู่กับอำนาจที่มาจากปลายกระบอกปืนมากกว่าที่จะยืนหยัดต่อสู้ และส่งเสริมอำนาจที่มาจากกระบวนการประชาธิปไตยของประชาชนท่านผู้ชมที่กร,รบรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าความล้มเหลวของตุลาการพิวัตรในประเทศไทยก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ